ค่ะมาดูทำหน่อเนาะคะเนาะ อึ๊บ อันนี้ไหมนะคะตัดตรงนี้แหละนะคะ แกะหน่อนะจ๊ะ ไปต้มก่อนนะคะเนาะจะได้นะคะเดี๋ยวมันแก่นะคะ ไปต้มไว้ก่อนนะคะ เอ๊ะหรือว่าต้มกับน้ำพริกกะปิเนาะก็อร่อยวันนี้แกงไปแล้วนะคะมันก็ออกตลอด ยังมีอีกอ้วนๆนะคะเดี๋ยวเอามีดไปเจาะเอาหน่อบงกายนะคะเนาะ นะคะ ไม่ได้กอดหลานแล้วไม่ได้อุ้มหลานแล้ว นะคะเพราะว่าหมัวย่าเอาหน่อย่าเลยไม่ได้อุ้มหลานแล้ว อ้าวน้องพิมเดินเอ้ยน้องพีชเดินดูปลาดูกบใช่ไหมนั่น อ่าพี่จ๋า กบเยอะเด้อ กบกระโดดตุ้มตุ้มแหละ กบเขียดนะคะเนาะท้องไร่ท้องนานะจ๊ะ เอาก่อน ไม่ได้กอดหลานแล้วคุณย่า คุณย่าเอาหน่อ หน่อออกอีกหลายหางให้มันยาวก่อน หน่อนั่นแกงอร่อยนะคะแกงหวานหวานนะคะ เดี๋ยวไปตัดมาอีกค่ะ อ้วนๆนะคะเนาะนี่อ้วนเลย กับน้ำพริกกะปิก็อร่อย เดี๋ยวไปต้มต้มให้กับน้ำพริกดีกว่า ต้มแกะแบบนี้ค่ะ นี่อีกหางหนึ่ง นี่นะคะ FC จ้า ไปเก็บชะอมอีกนะคะเนาะ ชะอมก็เยอะเลยนะคะอึ๊บ นอนนะคะหลานสาวนะคะ <laughs> เก็บหน่อนะคะเนาะ มีอีกนะคะหน่อนะคะตรงนี้ก็นะคะนอนนะคะท้องไร่ท้องนานะคะป่าเขาลำเนาไผ่นะคะ ท้องไร่ท้องนา จะปลูกแล้วมั้งนะคะเนาะ ใกล้ปลูกแล้วนะคะ หน่ออีกเดี๋ยวไปเอาอีกโน่นนะคะเดี๋ยวเก็บชะอมก่อนดีไหมนะคะค่อยต้มหน่อนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะท้องไร่ท้องนา นี่นะคะเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณมากๆเลยจ้า